สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรกรนะครับ วันนี้นะครับมาทำ คลิป ในการจัดทำโรงเรือนสำหรับเปิดเห็ดขอนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเกษตรกรหลายท่านนะครับทักเข้ามาสอบถามนะครับในเรื่องของว่าเราจะทำโรงเรือนในการเปิดเห็ดขอนเรามีเทคนิควิธีการยังไงนะครับ เพื่อจะ ทำให้มีอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับความต้องการของเห็ดขอนนะครับ หรือว่าเห็ด ประเภทเห็ดร้อนเช่นเห็ดนาง เห็ดลมนะครับ เห็ดบดนะครับเห็ดประเภทนี้จัดอยู่ในเห็ดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิก็จะ ต้องมีเทคนิคแตกต่างจากเห็ด นางฟ้านางลมนะครับ ครับก่อนอื่นสำหรับโรงเรือนนะครับ ก็ไม่มีรูปแบบ ตายตัวนะครับ เราจะใช้เป็นโรงเรือนรูปทรงใดก็ได้นะครับ แต่เราจะมาดูเทคนิควิธีการสำคัญนะครับ ก็คือ อบริเวณด้านในนะครับ บริเวณด้านในของโรงเรือน เราจะเห็นว่า ผนังนะครับ ผนังถ้าเป็น เห็ดนางฟ้านางลมเราจะใช้เป็นสแลมอย่างเดียวนะครับ หรือเป็นผ้าผ้าใบปิดอย่างเดียวนะครับ แต่ในส่วนของเห็ดขอนนะครับ เราจะเพิ่มเป็น มีพลาสติกนะครับ มีพลาสติกอาจจะเป็นพลาสติกใสหรือว่าพลาสติกสีดำก็ได้นะครับ คลุมด้านในนะครับ เพื่อกันไม่ให้ลมผ่านเข้ามานะครับ ไม่ให้อากาศผ่านเข้ามามากเกินไปนะครับ แล้วก็จะช่วยในการเพิ่มอุณหภูมินะครับ ให้กับโรงเรือนนะครับ เนื่องจากเห็ดขอนเขาจะเจริญเติบโตได้ดีในอุณหภูมิที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศานะครับ เพราะฉะนั้นจะสูงกว่าเห็ดนางฟ้านางลมนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับ เทคนิควิธีการ บริเวณ หลังคาก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันนะ พลาสติกคลุมนะครับ ก็จะมีสแลม กรองแสงอยู่ด้านบนนะครับ ผนังก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นพลาสติกด้านในนะครับ ส่วนชั้นวางก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับของ แต่ละท่านว่าจะใช้เป็นชั้นวางแบบใดนะครับ อของเราจะเป็นชั้นในรูปแบบของตัว A ตัว V นะครับ แล้วก็จะมี วางอิฐนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่สะดวกใช้อิฐก็เป็น พื้นดินทั่วไปธรรมดาก็ได้ครับ ที่สามารถ อุ้มความชื้นนะครับรับความชื้น ให้ให้กับดอกเห็ด มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิควิธีการนะครับ ที่นำมาให้เพื่อนๆเกษตรกรได้ สามารถ นำไป ทำตามหรือว่าดัดแปลง ยังไงก็ได้นะครับ ในส่วนของ ระบบรดน้ำของเราจะใช้เป็นระบบ หัวพ่นหมอกนะครับ รดน้ำแบบหัวพ่นหมอกนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราสะดวกแบบไหนนะครับจะใช้เป็นรถมือก็ได้นะครับ อ่าครับนี่ก็คือเทคนิควิธีการนะครับในการเตรียม โรงเรือนสำหรับเปิดดอกเห็ดขอนนะครับ อ่าซึ่งก็จะไม่มีอะไรมากมาย แตกต่างจากเห็ดนางฟ้านางนมเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีในส่วนของ การเพิ่มนะการเพิ่ม พลาสติกคลุมนะครับบริเวณผนังเพื่อเพิ่มความร้อนให้กับ โรงเรือนนะครับ อ่าเรามี ผู้ช่วยมาด้วยวันนี้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากติดตามคลิปอ่าต่อต่อไปหรือว่าคลิปอื่นๆของทาง ช่องอมรฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะมีคลิปอื่นๆต่อไปนะครับเพื่อนๆอยากให้ทำอ่า คลิปเกี่ยวกับ สาระความรู้เกี่ยวกับ การเกษตรอย่างอื่นก็สามารถที่จะแนะนำเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ